สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้สับปะรดมาส่งแล้วนะคะ <laughs> 1 เดือนนะคะ กว่าจะได้กินสับปะรดนะคะ นานมากเลยนะคะ คุณแม่จ๋า เพราะว่ารอคิวนะคะ รอคิวนะคะ นี่ก็ติดคิวยาวเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะมีคันเดียวนะคะ มาส่งสับปะรดนะคะ เพราะว่าวันนี้มาส่งแล้ว คุณยายจะได้ทานแล้วนะคะ สับปะรดนะคะ สับปะรดงามๆสวยๆ เป็นคะแนนคุณแม่คุณพ่อทุกท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ใจดี คุณพ่อใจบุญทุกท่านเลยนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ ป้อนผลไม้คุณยาย แล้วก็ช่วยเหลือต้นสับปะรดให้กับคุณยายได้ทานนะคะ ทานหวานๆก่อนนอนนะคะ ก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ขอให้บุญกุศลนำพาให้คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านนะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ของท่านนะคะ ก็มีความหมายมากๆเลยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นนะคะ กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ สับปะรดสวยมากเลยนะคะ คุณแม่จ๋า สับปะรดสวยมากเลยนะคะ น้ำท่วมก็จะได้กินสับปะรดแล้วนะคะ คุณยายเรานะคะ ป่าหญ้าก็ท่วมหมดแล้วนะคะ ได้สับปะรดมาก็เป็นอาหารหลักของคุณยายเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า